สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็วันนี้นะผมเราจะมาเล่น Pokemon Emerald กันนะผม ซึ่ง หลังจากผมเล่นโปเกมอนภาค Fire Red จบไปนะผมทั้งหมด ยี่สิบ อี พี นะฮะ ก็เรามาเริ่มต้นโปเกมอนอีกภาคหนึ่งนะผม ซึ่งอันนี้คือภาคต้นตำรับเลยของ Generation ที่สาม นะ Generation สาม ที่อยู่ใน Game Boy Advance นะฮะ ก็จะมีโปเกมอน Ruby Sapphire Emerald แล้วก็ภาครีเมคสองภาคก็คือ Fire Red กับ Leaf Green นะ เพราะฉะนั้นไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาลุยเลยดีกว่า นะ New Game โอ้ มาแล้วศาสตราจารย์ของเรานะ Birch นะ Professor Birch นี่เรียกว่าโปเกมอน เดี๋ยวถ้าไม่เรียกว่าโปเกมอนแล้วกูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ใช่โปเกมอนมีเยอะ มีเยอะอยู่แล้วนะ You are boy กลัว boy อยู่แล้ว ตั้งชื่อเหมือนเดิมนะ จีโน่เฉยๆ ไม่ต้อง JenoXLK นะ เอาชื่อผมนี่แหละธรรมดาไป นี่แหละ เฮ้ย คนที่ย้ายบ้านมาอยู่ที่อะไร Little Root โอเค พร้อมแล้วมา ย่อตัวเล็กลงนะ นะ เสียงเหมือนเราอยู่ในรถนะตอนนี้ รถ เหมือนเขาจอดแล้ว ออกมาปุ๊บ เอ่ม ขอถามเล็กๆน้อยๆนะ รถบรรทุกมีที่นั่งด้านหน้า แล้วใช่ไหม ถึงโยนถึงให้เราไปนั่งอยู่ท้ายกระบะ ชิบหาย แสดงว่าพ่อพ่อนั่งหน้าแม่นั่งหน้าส่วนลูกนั่งท้ายกระบะ เอ่ม ฮัลโหล นี่ทำอะไรอยู่เนี่ยเหมือนกำลังย้ายของ <laughs> ขนของมาบ้านใหม่นะ โอเคตั้งเวลาตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีเกือบเที่ยงอะนะไปกดเลย โอเคเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงเราเช็คนู่นเช็คนี่แล้วเอาอะไร เจอแหละเพโทรเบิร์กจิม พ่อเราอยู่หรือเปล่า เอาจบแล้ว Professor Birch ใช่เขาอยู่บ้านข้างๆเราโอเคได้ปะ บ้านนี้ของใครเนี่ย Professor Birch เออบ้านของ Professor Birch เราลองเข้าไปดูดิ อ้าว โอ้หวัดดีฮะคุณคือจุดจุดจุดเอางงเลย ใช่เราเพื่อนบ้านเองและโทษนะ บ้านบ้านของคุณ <laughs> ไม่มีกริ่งไว้กดหรือว่าไม่มีล็อกเลยเราเข้าบ้านมาได้โดยไม่มีอะไรเลยและนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องนอนใครเนี่ย แหม่เตียงมึงชมพูมาก เออเราไปนอนบนเตียงเขาด้วย logic อย่างดีเลยเฮ้ย เนี่ย ใจเย็นเราไม่ใช่โจร <laughs> เราเลยอยากเป็นเพื่อนกับโปเกมอนใช่ไหมเราอะชอบอยู่แล้วโปเกมอนนะ เดี๋ยว logic แปลกมากเลยที่เราแบบ เราเข้ามาบ้านคนอื่นได้โดยไม่เคาะประตูเลยเราเข้ามาปุ๊บแล้วคนเขาเองก็บอกว่าเออเรามาทำอะไรเนี่ย โปเกมอนแลบ น่าจะใช่แล้ว อ้าว Professor Birch ไม่อยู่เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวก่อน ผมลองเดินไป อืมหวัดดีเกิดอะไรขึ้นมีโปเกมอน น่ากลัวอยู่ข้างนอกฉันได้ยินเสียงร้องมันโอเคไหนไปดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ โดนหมาไล่อะนะ ช่วยด้วยมีโปเกบอลอยู่ มีใครมั่งมีทริโก้ตุ๊กแกต้นไม้มีทอชิก ไก่ไฟแล้วก็ปลาตีนมัดคลิป ผมเอามัดคลิปเนี่ยแหละผมชอบมัดคลิปมากๆนะ หวัดดีซิกสกูล หมาน้อย เจอปลาตีนแล้วหน่อยเป็นปลาตีนเพศเมียด้วย เตะ เตะมัน เออ นั่นแหละ ผมชอบมัดคลิปมากเลยอะผมพูดเลย ใช่ กลับไปที่แลบก่อน เดี๋ยวสิ โอเค เราได้มัดคลิปมาแล้วนะ ขอบคุณที่ให้เลย ผมตั้งชื่อไหม ไม่เอาดีกว่า ผมขอไม่ตั้งชื่อดีกว่า เพื่อความไม่นี่นะ เดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่อเนี่ย เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ ปรับเป็น fast เลย ปรับให้ไอเนี่ยเคลื่อนที่เร็วๆนะ โอเค ดูเหมือนว่าการเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว เราได้โปเกมอนตัวแรกมาแล้ว โอเค อะไร เวิร์มเปิล หนอน หนอนเจอปลาตีนเตะเปี้ยง เตะมัน อู้ critical hit ด้วย เยี่ยม เนี่ยแหละ เราต้องเล่นเกมที่แบบ original หน่อยของ Generation สาม นะ มันมาอีกแล้วเหรอ ตัวอะไร หมา พูชี พูชีเยน่า มันเหมือนไฮยีน่า ใช่ป่ะ ผม ผมว่า ผมว่าชื่อมันอะ พูชีเย พูชีเยน่าเนี่ย น่าจะมาจากไฮยีน่าแหละ โอเค level up ไป Mud Slap ตบโคลน ก็ make sense อ่ะ มันเป็นปลาตีนอ่ะ ปลาตีนไม่ค่อยชอบอยู่ในน้ำ มันชอบอยู่บนบก หรือเปล่า <laughs> เนี่ยโปเกมอนเซ็นเตอร์ อ่ะ รักษาอย่างรวดเร็วเลยนะ โอเค ไป เมืองอะไรเนี่ย โอเดลทาว เขียนว่าอะไร เล้าหนึ่งศูนย์สามละ เอ้ย อืม เจอตัวอะไรเนี่ย หมาอีกแล้ว พูชิยีน่า ไฮยีน่าดำเหรอ ผมไม่รู้ผมเรียกมันว่า มันว่าไงอะ โอเค พยายามเก็บเลือดเอาไว้นิดนึงนะ ดาวหนึ่งศูนย์สามโอเดล เฮ้ยเม หนีห่าว <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เอาเดี๋ยว ให้เราสู้เหลือได้อ่ะมา แน่โอ แน่นอนมันต้องเลือกโปเกมอนที่แบบ ที่ธาตุมันอะ เอาชนะเราได้ง่าย เพราะว่ามันเป็นธาตุพืช ธาตุพืชเอาชนะธาตุน้ำได้อยู่แล้วอะ และยิ่งเราเราเป็นธาตุน้ำกับดินมัน มันไม่ใช่แพ้อะไรนะ แพ้พืชสองเท่าแบบธรรมดา อันนี้แพ้พืชสี่เท่าเลย โอเค ชนะได้ก็โชคดีนะ อ่ะ กลับไปที่แลบแล้ว เรา เราไม่สนอะไร เราเดินตามอย่างเดียว <laughs> เราเดินตามเข้าไป เอาเม อ๋อมีรอด้วย thank you ขอบคุณที่รอ มีรอด้วย มีรอเราด้วยให้เราเดินไปด้วยกัน โอเค กลับมาที่แลบแล้ว ใช่เราชนะแล้ว ชนะรอบแรกเลยโดยไม่นี่เลย อู้โปเกเด็กซ์ โปเกเด็กซ์นี่ก็เป็นตัวเริ่มต้นเลยหลักๆเลยที่โปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคนต้องมี สามารถหาใช้หาข้อมูลได้อะไรเงี้ย อู้โปเกบอลเราสามารถจับโปเกมอนได้แล้วนะตอนนี้ โอเค เรียบร้อย เอาแม่เราอยู่นี่อีกอ่ะ เออได้โปเกมอนมาแล้วอ่ะทำไมอ่ะ เปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าวิ่งโอเคได้ กด บี ค้างเพื่อวิ่งโอเค โอเค บอกลากับแม่เรียบร้อยแล้วไปลุยเลยดีกว่าโอ้วิ่งได้แล้วแหมวิ่งอย่างเร็วเลย เดินนี่ช้าเป็นเต่าเลยนะกลับมาโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน นะฮิลโปเกมอนเราหน่อย นะเพราะว่าเราบาดเจ็บจาก battle ตะกี้เล็กน้อยนะ โอเค ก็ เราเริ่มเราเริ่มต้นได้ดีเลยนะสำหรับ อี พี แรกเนี่ยนะโอเคงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับ อี พี แรกของ Pokemon Emerald นะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะแล้วก็อย่าลืมเซฟ <laughs> ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย